ท่านผู้ชม วันนี้ พวกผมรายการกลุ่มอนุรักษ์ประเพณีอีสานใต้ จะนำท่านผู้ชม ไปชมประเพณีความเชื่อของคนชาวเขมร ในอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เชิญติดตาม ผมมารับชมได้เลยครับ
พี่น้องที่ ที่ได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยว ประชาชนกันแล้วกัน ถ้าต้องการนะครับที่ออกเรืออยู่ข้างๆประชาสัมพันธ์ขอเชิญนะครับ นะครับ ท่าน ในงานที่ประเทศ มาก็คือ เรา แต่ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยได้ไปทรงอุปถัมภ์ในเรื่องของ โบราณสถาน นะครับใครที่ก็ ทรงมาด้วยนะครับขอเชิญเลยครับ ในการที่รำแบบนี้มีความเชื่อในด้านความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
ครับเมื่อเมื่อสมัยก่อนมันจะมีพรายอย่างภูเขาใหญ่ๆนี้จะมีพราย
ครับ
คนโบราณจะไม่มีโรงพยาบาลโรงหมอ ต้องใช้ตัวนี้ในการ ช่วยทำในการรักษาคนไข้
ช่วยทำ
พอไปโรงพยาบาลแล้ว หมอทำทุกวิธีแล้วไม่ไม่หายเกิดว่าเกิดที่บวมที่คออย่างนี้ไปโรงพยาบาลมันก็จะยุบพอเรากลับบ้านมันจะขึ้นอีก พอเอา
อ๋อ
พิธีกรรมตัวนี้มาเล่น
มาเล่น
มันก็หายมันก็น่าแปลก
มันก็หายอ๋อ
ไม่น่าเชื่อแต่มันก็เลยเชื่อ
เป็น ครับเป็นความเชื่อชนิดหนึ่ง
ครับผม
ครับอ๋อ
ก็เป็นชาวบ้านสมัยก่อน
แล้วในการที่ใช้บวงสรวงนี้จะมีเครื่องดนตรีที่ที่ที่เห็นจะมีการเป่าการเล่นการร้องการเต้น ครับผู้นี้เขาเรียกตามภาษาชาวบ้านนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไอชาวบ้านเขาเรียกว่าแม่มดแม่มด ซึ่งแม่มดนี่ก็เป็นการ เอ่อเล่นรักษาคนไข้นะครับคนป่วย ซึ่งป่วยเรื้อรังป่วยมานาน ทางหมอไม่สามารถที่รักษาได้ ก็ต้องอาศัยแม่มดเป็นคนช่วยรักษาให้ เอ่อในการช่วยรักษาก็เขาจะรำรอบนะมีก่อนที่ทำอะไรก็ต้องมีทรงเข้าทรงอ่าเข้าทรงเข้าทรงเสร็จก็จะรำรอบจนสว่าง ตอนสว่างก็จะสว่างก่อนที่แม่มดเขาจะลาเขาจะเลิกเขาส่งเขาก็จะ รำเขาจะรำไอ เขาเรียกว่าไอ ไอรำบอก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 ที่บอกทางก่อนที่เขาจะออกจากทรงอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนี่เรียบร้อย
อันนี้อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหม
นี่ก่อนสุดท้ายก่อนตอนขั้นตอนสุดท้ายสุดเลย ถ้ารำบอกแล้วก็จะจบกันนี้
ก็จะเป็นการลำลา
รำลำลานี่เราเรียกว่าลำลา ลาบอกไอ้พวกที่เจ้าทางบอกเจ้าภาพอะไรก็บอกนะครับ นี่ก็จะจบแล้ว
จะมีทางแยกอยู่ สองสามทางด้วยกันนะครับ ทางหนึ่งเนี่ยจะไปชมวิว
สวัสดีครับ อ่าจะเป็นการมาสัมภาษณ์ในงาน ภูฝ้ายเนาะ
ดอกฝ้ายบาน ดอกฝ้ายบานครับ <laughs> เอ่อทำงานตำบลภูฝ้าย
ดอกฝ้ายบาน ของ งานประจำปีของตำบล ภูฝ้ายนะครับ ขอสัมภาษณ์ท่าน เพื่อประจำแถวบ้านแถวนี้นะครับ
ครับผมอยู่นาแก้วผมอยู่บ้านกุดนาแก้ว ครับ สัมภาษณ์
ไม่ทราบว่าเอ่อ การแสดงเมื่อกี้เป็นการแสดง แบบไหนครับ
เขาแบบ ไอ้ ผู้ที่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนี่ยเขาก็ไปหาหมอแล้วก็ไม่หาย เขาว่าแม่มดนะในภาค อีสานบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าแม่มดเออ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไม่หาย เมื่อเขาไปหาหมอแล้วก็ หาโรคอะไรก็ไม่เจอเมื่อเล่นตัวนี้ไปแล้วมันก็หาย เออเขาว่าอย่างนั้น <laughs> มันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ <laughs> มันก็รุ่นหลังเหมือนกันนะ
เป็นเป็นความเชื่อ
เออแต่ดั้งเดิมมาเออ
มันเป็นความเชื่อ
แต่ มันเป็นความเชื่อของแถวแถวหมู่บ้านแถวแถวนี้ ในภาคนี้ เอออย่างนั้น
แล้ว
ครับอุปกรณ์ที่เขาใส่
แล้ว อุปกรณ์ในการเล่นจะมีอะไรบ้างครับ
มีอะไรเขาเรียกอะไร
มี
ปีมีกลองแล้วก็มีคอง ปีเออเมื่อกี้น่ะเออ
แล้ว
เป่าบ่
ลองสัก ท่อน
ครับครับผม อันที่แรกเขาก็ต้องเอาขึ้นตัวนี้ก่อน เออ อันดับแรก
แล้ว ถามอุปกรณ์นี่
ก็มีปีหรือเขาเรียกอะไรนะปีอาจจะปีมั้งใช่ไหม
ปีครับ
เออปีนอกแบบนี้
มีปีมี
มีมี
ค้อง
คองมีกลองสามกลองสามตัว
มีกลอง แล้วก็
เออ
แล้วเป็นการบวงสรวง
เออเป็นเออเป็นการ
เป็นการรำบวงสรวง
รำบวงสรวง เขาเวลาก็ พิธีเวลาเข้าเขาก็ต้องเอาเข้าแม่มดเข้ามาเนาะถ้าถ้าถ้าพูดแบบภาคเราใช่ไหม เออถ้าพูดแบบภาษาอีสานบ้านเราน่ะเออเวลาเขาเข้ามาเขาก็มีคนมา นับถือเอาเนาะคนแถวนี้เขานับถือเนาะ เออไปหาหมอแล้วหมอก็ตรวจดูโรคแล้วก็ไม่หายเออ เขาว่าตัวนี้ทำเออเข้ามาทำ ทำไปแล้ว มันไม่หายสักทีต้องบนไว้เวลาถึงเวลาเดือนอะไรเดือนสามนี่แหละเขาก็เล่นเออก็หายเออมันหายไปหลายคน เออ ก็แค่นั้น เออครับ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 
ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการแสดง ส่วนครั้งต่อไป กลุ่มของพวกผมจะพาท่านไปชมประเพณีความเชื่อของภูมิภาคไหนในอีสานใต้นั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้กับผมสวัสดีครับ
นะครับ ก็เรียกว่า แต่งงานเนี่ยที่ประเทศดังนั้นนะครับ มาก็คือ เรา แต่ที่สำคัญก็คือ